สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโค้ชเจวันนี้เราก็มาวิเคราะห์แนวโน้มราคากราฟคู่เงินแล้วก็ปัจจัยข่าวที่จะส่งผลกระทบกันคืนนี้นะครับเบื้องต้นต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีปัจจัยข่าวนะครับที่จะส่งผลกระทบค่อนข้างรุนแรงนะครับต่อกราฟทองคำแล้วก็สกุลเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับปัจจัยข่าวดัชนีการใช้จ่ายนะครับของผู้บริโภคแล้วก็ปัจจัยข่าวที่เราจะต้องติดตามไฮไลท์สำคัญเลยวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปัจจัยข่าวนะครับคำกล่าวของนายเจอโรมพาเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็ตารางข่าวนะครับจะมีการประกาศตัวเลขแล้วก็จะมีคำกล่าวเนี่ยช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มตรงนะครับคำกล่าวจะมาช่วงสามทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับในส่วนของสถานะค่าเงินตอนนี้นะครับอัปเดตกันนิดนึงสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคู่เงิน เจ พี วาย นะครับรองลงมาก็จะเป็นสวิสฟรังก์ส่วนคู่เงินที่ปรับตัวนะครับ อ่อนค่ามากที่สุดในตารางตอนนี้ก็ยังเป็นในฝั่งของตัว จี บี พี ปอนด์นะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนิวซีแลนด์แต่ต้องบอกว่าตัวกราฟแล้วก็สกุลเงินต่างๆพวกนี้ยังไม่ได้มีโมเมนตัมที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับในมุมของการเทรดนะครับต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนหรือว่ายัง sideway นั่นเองหลักๆอาจจะต้องรอทิศทางที่ชัดเจนในช่วงตลาดอเมริกาหรือว่าตลาดยุโรปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดคู่เงินเนี่ยอาจจะรอตลาดยุโรปเป็นหลักนะครับส่วนปัจจัยข่าวที่ส่งผลต่อราคาทองคำวันนี้นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะยกตัวขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับราคาข่าวในส่วนของทองคำนะครับปัจจัยข่าวต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยทรงตัวแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับในส่วนของกราฟทองคำโดยราคาทองคำนะครับฟื้นตัวมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในช่วงต้น นะครับในในช่วงวันนั่นเองนะครับโดยได้รับแรงหนุนมาจากเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสหรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่แย่เกินคาดนั่นเองนะครับทั้งตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับที่เพิ่มขึ้นคาดการนะครับสู่ระดับที่ สามแสนห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งรายในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ประมาณครั้งที่สองเนี่ย จี บี พี นะครับ จี ดี พี นะครับประจำไตรมาสที่สองนะครับสองพันยี่สิบเนี่ยโดยระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับมีการขยายตัวนะครับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสที่สองแม้จะสูงกว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่หนึ่งก็ตามนะครับแต่ก็ต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับที่คาดว่าจะขยายถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ดีราคาตอบรับเชิงบวกได้แค่ในช่วงสั้นๆนะครับก่อนที่จะทิ้งตัวลงนะครับก็เป็นผลทำให้ภาพรวมราคาทองคำเนี่ยถูกแรงซื้อนะครับจากการที่นักลงทุนเทขายดอลลาร์แล้วก็เข้ามาซื้อทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ safe haven นั่นเองนะครับขณะที่ประธานเฟดนะครับเซนหลุยเรียกร้องให้เฟดเริ่มลด คิว อี นะครับรายเดือนโดยเร็วและยุติโครงการดังกล่าวนะครับในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพัน ยี่สิบสอง ส่วนประธานเฟดดัสรัสนะครับย้ำว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงอยู่ในเส้นทางที่ทำให้เฟดนะครับอาจจะเริ่มลด คิว อี ในเดือนตุลาคมหรือหลังจากนั้นไม่นานนะครับพร้อมมองข้ามผลกระทบของโควิดนะครับแต่ว่าในส่วนของนายโจโรมพาเวลเองก็ยังมองว่าผลกระทบนะครับจากโควิดเนี่ยยังคงมีนะครับผลกระทบอย่างมากอยู่เองต่อระบบเศรษฐกิจนะครับของอเมริกาและภาพรวมตอนนี้ก็ย้ำว่าอาจจะยังไม่ลด คิว อี นะครับแล้วก็ต้องมองถึงปัญหานะครับเรื่องของการระบาดของโควิดแล้วก็นะครับหาวิธีทางที่จะปรับนโยบายการเงินนะครับให้สอดคล้องกับวิกฤตตอนนี้นะครับนั่นเองในส่วนของการนะครับปรับตัวขึ้นของทองคำต้องบอกว่าแม้จะมีปัจจัยที่มีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำได้แต่ปัจจัยหนุนยังยังเป็นในส่วนของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นายเจอโรมพาเวลนะครับประธานเฟดเองยังคงมองว่านะครับ เรื่องของนโยบายการเงินเนี่ยยังจะไม่ปรับนะครับนะยังจะไม่ปรับนโยบายการเงินหรือว่าปัจจัยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำเองก็มีแนวโน้มที่ปรับตัวขึ้นได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของปัจจัยดังกล่าวนี้นะครับทำให้นะครับในส่วนของดอลลาร์เองนะครับแข็งค่านะครับในระยะสั้นแล้วก็ดันราคาทองคำปรับตัวลงในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ในช่วงสั้นๆนะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมาหลังมีปัจจัยข่าวสำคัญเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการ มีระเบิดเกิดขึ้นที่สนามบินนะครับก็เป็นผลทำให้ภาพรวมราคาทองคำเนี่ยถูกนะครับความกังวลของนักลงทุนนะครับแรงซื้อเนี่ยหนุนขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในด้านของกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากองทุนนะครับ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงในมุมของทองคำเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลข Core พี อี ซี นะ พี ซี อี นะครับแล้วก็รายได้รายจ่ายส่วนบุคคลนะต้องติดตามปัจจัยดังกล่าวเป็นหลักเพราะว่าในด้านของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับปัจจัยข่าวยังคงหนุนราคาทองคำรวมถึงโมเมนตัมฝั่งบายเองก็ยังมีแนวโน้มมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทองคำหากยืนเหนือระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับมีแนวโน้มที่ปรับตัวขึ้นถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับแต่หากไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับมีโอกาสปรับตัวลงทดสอบระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเบื้องต้นเราต้องติดตามปัจจัยดังกล่าวนะครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยนะครับสวิงในกรอบนั้นๆนะครับต้องบอกว่าทองคำนะครับมีโอกาสที่ปรับตัวตามแนวโน้มหลักเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องติดตามนะครับถ้อยแถลงของนายโจโรมพาเวลเป็นหลักเลยนะครับเบื้องต้นเทรดในแนวโน้ม buy เป็นหลักนะครับหากไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับต้องระวังแรงเทขายในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดคู่เงินกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่า ตารางข่าวที่ส่งผลกระทบต่อคู่เงินหลักเนี่ยมีนะครับก็คือถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลส่วนคู่เงินรองเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องไปดูแยกต่างหากนะครับส่วนคู่เงินหลักมีเจ็ดคู่สกุลเงินก็คือ เอ ยู นะครับ อี ยู แล้วก็ จี ยู เอ็น ยู นะครับ ยู ซี เอ ดี ยู ซี เอช เอฟ แล้วก็ ยู เจ พี วาย เจ็ดคู่เงินนี้นะครับได้รับผลกระทบนะครับโดยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงสามทุ่มนะครับได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าส่งผลโดยตรงนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดเจ็ดคู่เงินหลักนี้ก็อาจจะต้อง set up แผนการเทรดแล้วก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นมาดูกันที่กราฟคู่เงินหลักกันบ้างนะครับเบื้องต้นคู่เงินแรกนะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนี่ยปรับตัวตามโมเมนตัมฝั่ง sell นะครับเน้นย่อแล้วก็ sell นั่นเองนะครับตามแนวโน้มลงมาในส่วนของคู่เงินนะครับ ในส่วนของคู่เงิน เอ็น แซด ดี นะครับ ยู เอส ดี นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ก็เน้นเทรดตามแนวโน้มฝั่ง sell เหมือนกันนะครับหลังโมเมนตัมฝั่ง sell ค่อนข้างชัดเจนนะคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับต่อมานะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะยืนเหนือแนวต้านก่อนหน้าไหมนะครับนะหรือว่านะในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรในช่วงตลาดยุโรปหรือว่าช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองเป็นต้นไปเราก็จะเห็นทิศทางที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของคู่เงินปอนด์นะครับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับปอนด์เนี่ยนะครับเทรดตามแนวโน้มขาส่งขาขา sell นั่นเองนะครับแล้วก็เน้นเปิดออเดอร์ sell ตามโซน supply นะครับหลังจากปรับตัวขึ้นเนี่ยก็กด sell ลงมาบริเวณ หนึ่งพัน หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์แปดห้า นะครับในส่วนของคู่เงินต่อมานะครับ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะ ยู เอส ดี ซี เอ ดี ผมต้องบอกว่าเน้นไปที่การย่อ buy เพราะว่าโมเมนตัมฝั่ง buy เองก็ยังคงแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี ดี ซี นะครับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Histo Alert นะครับก็ยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่ง sell เน้นตามโมเมนตัมหลักนะครับคู่เงินต่อมาครับ ยู เอส ดี Swiss Franc นะฮะ อ่า ยู เอส ดี Swiss Franc เนี่ยปรับตัวลงมานะครับนะแต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าจะปรับตัวลงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะลงมาที่แนวรับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหกสองหก นะครับแล้วจะหลุดไหมต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะ ซี ซี ยังไม่ cross ลงนะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ กับ Histo Alert เนี่ยเริ่มนะครับที่จะปรับตัวต่ำกว่าระดับราคา ห้าสิบ ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะหลุดไหมนะครับในส่วนของคู่เงินต่อมานะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับอ่า ยู เจ เนี่ยปรับตัวลงมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะ ยู เจ เนี่ยเริ่มปรับตัวลงมาแล้วนะครับส่วนจะปรับตัวลงได้มากน้อยแค่ไหนต้องมาดูว่าจะหลุด low บริเวณราคานะครับ หนึ่งศูนย์เก้าจุดเจ็ด ไหมถ้าหลุดมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับแนวรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังในส่วนของคู่เงินนี้แล้วก็ติดตามตัวเลขนะครับของถ้อยแถลงด้วยนะครับว่าจะออกมาในแนวโน้มยังไงนะครับนโยบายการเงินแล้วก็การพูดถึงดอกเบี้ยด้วยนะครับเบื้องต้นคำถามก็จะเป็นเรื่องของสงครามเนี่ยจะทำยังไงนะครับอัตราเงินเฟ้อจะทำยังไงนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดมีนโยบายการเงินรองรับไหมนะครับการลดวงเงิน คิว อี เป็นอย่างไรนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่นักข่าวเนี่ยมีโอกาสที่จะถามในตอนเย็นวันนี้นะครับแล้วแน่นอนครับส่งผลกระทบต่อทองคำคู่เงินหลักคู่เงินหลักด้วยแน่นอนนะครับก็ต้องติดตามช่วงเวลาสามทุ่มนะครับผมส่งผลกระทบต่อกราฟอย่างมากเลยในส่วนของดัชนีดอลลาร์ index นะครับต้องบอกว่าดัชนีดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงนะครับตอนนี้เริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับดอลลาร์เริ่มอ่อนค่านะครับก็ต้องมาดูว่าจะอ่อนได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าโมเมนตัมเนี่ย เอช ซี เองก็ยังอยู่ในนะครับแนวโน้มหลักนั่นเองนะครับในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรชนแนวต้านและย่อตัวลงมานะครับเป็นผลทำให้ทองคำเนี่ยถูกซื้อแล้วก็ปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของพันธบัตรมีโอกาสนะครับปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโมเมนตัมฝั่ง buy ยังคงแข็งแรงกราฟยังยืนอยู่เหนือ trend line up อยู่นะครับยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อแต่จะย่อตัวลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นตามแนวโน้มนะครับในฟากของพี่ทองนะครับทองคำของเรานะครับ XAUUSD นะ ทองคำหนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะครับผมต้องมาดูว่าทองคำจะเป็นอย่างไรจะยืนไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าโมเมนตัมฝั่ง buy เนี่ย เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะสำหรับทองคำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดเนี่ยนะครับโมเมนตัมฝั่ง buy แข็งแรงและอาจจะต้อง follow ตามแนวโน้มนะครับถ้ายืนเหนือระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับสำหรับทองคำนะสำหรับทองคำเนี่ยจะย่อก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วนะครับในโมเมนตัมฝั่ง buy นะก็เน้นย่อแล้วก็ buy ไปนะครับตรงนี้ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์นะครับในส่วนของคู่เงินปัจจัยข่าวแล้วก็ทองคำรวมถึงตัวเลขดัชนี Dollar Index แล้วก็ตัวผลตอบแทนพันธบัตรเบื้องต้นเราต้องติดตามว่าปัจจัยข่าววันนี้นะครับจะส่งผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับในช่วงเวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงนะครับเบื้องต้นตลาดยุโรปเปิดนะครับก็จะเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่เทรดคู่เงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ผมมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังหลักๆต้องติดตามปัจจัยข่าวที่ส่งผลอย่างมากต่อกราฟคืนนี้เลยนะครับอัปเดตปัจจัยข่าวกับผมโค้ชเจคุณเจนแฟนแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้ครับสวัสดีครับ